HELLO Hello everyone ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ชั้นป .2 ออค่ะก่อนอื่นเลยครูต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ My name is Ganda I'm your teacher เปิดเทอมวันแรกอย่างนี้นักเรียนคงกำลังตื่นเต้นกับการทำความรู้จักเพื่อนใหม่หรือน้องใหม่ใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้น วันนี้ครูจะสอนการทักทายง่ายๆและการแนะนำตนเองแนะนำเพื่อนๆและถามชื่อเพื่อนหรือน้องๆที่เราอยากรู้จักด้วยนะคะลองไปดูตัวอย่างบทสนทนาลีค่ะ Hi, I'm Ploy. What's your name? My name is Pam. This is Bill. Nice to meet you. Nice to meet you, too. สถานการณ์เมื่อสักครู่เป็นพลอยพบกับเพื่อนใหม่คือแบมและปิวต่อไปลองไปดูว่าพัทจะเจอเพื่อนใหม่ชื่ออะไร Hello, i อ p a มพัท t s your name? <S my name is p i m This พ s p i s He is my friend. Hello, Pat. Hello, Pom. Nice to m e e t you. Nice to meet you, too. How are you? I'm fine. Thank you. And you? Fine. Thanks. ถ้านักเรียนต้องการจะถามชื่อเพื่อนหรือใครก็ตามที่เราไม่รู้จักจะมารถถามชื่อของเขาว่า What's your name แล้วถ้าใครถามนักเรียนอย่างตัวอย่างข้างต้นนักเรียนก็ใช้ประโยคแนะนำตนเองว่า my name is แล้วตามด้วยชื่อของเราเช่น my name is กานดาแล้วถ้านักเรียนมีเพื่อนไปด้วยแล้วอยากแนะนำเพื่อนให้ผู้อื่นรู้จกักก็สามารถพูดได้ว่า this is แล้วตามด้วยชื่อเพื่อนเช่น this is palm ส่วนประโยคคำถาม How are you นั้นเป็นการถามทุกสุขว่าสบายดียหรือไม่อย่างไรผู้ที่ถูกถามจะนิยมตอบว่า I'm fine, thank you และถามกลับผู้ถามว่า And you เดี๋ยวนักเรียนดูตัวอย่างเลยนะคะ How are you I'm fine, thank you And you Fine, thanks และประโยคที่พูดว่า Nice to meet you จะใช้เมื่อมีการแนะนำให้รู้จักกันในครั้งแรกและอีกฝ่ายก็น้ยมตอบกลับว่า Nice to meet you too เหมือนตัวอย่างนะคะ Hello ปอม Nice to meet you Nice to meet you too ต่อไปให้นักเรียนทำ exercise นะคะโดยนักเรียนคลิกเลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ Hello, I'm Sam. Hello, I'm Sam. Excellent. Hi, what's your name? Hi, what's your name? Excellent. Excellent. My name is Bob. This is Tina. My name is Bob. This is Tina. Excellent. Nice to meet you. Nice to meet you. Job. Nice to meet you, too. Nice to meet you, too. Nice to meet you, too. นักเรียนอย่าลืมนำประโยคต่างๆที่ครูสอนไปใช้ถามชื่อเพื่อนหรือน้องและจะได้แนะนำตัวเองให้เพื่อนๆคนอื่นๆฟังด้วยและพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะบาย